สวัสดีครับช่างบอสลำลูกกานะครับ วันนี้ช่างบอสมารีวิวนะครับ งานติดตั้งแอร์มิตซูนะครับ วันนี้เราติดตั้งเป็นแอร์มิตซูขอบทองนะครับ เป็นตัวธรรมดา ขนาด หมื่นห้าพัน บี ที ยู นะครับ ราคาพร้อมติดตั้งอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ติดแอร์ที่ผนังด้านขวาของบ้านนะครับ เดินท่อน้ำยาเดินท่อน้ำทิ้งนะครับ อยู่ในรางครอบท่อนะครับ ติดตั้งชุดเบรกเกอร์ชุดรีโมทนะครับ นะครับคอมเพรสเซอร์ก็จะออกมานะครับท่อออกมาข้างนอกนะครับคอมเพรสเซอร์ห้อยนะครับ ติดไว้กับผนังบ้านนะครับ เพื่ออนาคตพื้นจะทำการต่อเติมหรือ เทพื้นปูกระเบื้องนะครับ คอมเพรสเซอร์ไม่สั่นนะนะครับ ผนังไม่ไม่สั่นนะครับ อ่ะโอเคนะครับอ่ะก็จบการรีวิวประมาณนี้นะครับ